สุดสูสังละพะเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา โยมมาแล้วโยมตั้งใจ ฟัง นิดๆหน่อยๆก็ได้แล้ว เหมือนกับ ค้างคาว ฟังพระสวดอภิธรรมอ่ะ เสียงแง้ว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 อ่ะไม่ได้กุศลธรรมมาสักหน่อย แต่ค้างคาวฟังแล้วเพราะอาจจะตั้งใจฟัง ตายไปนู่นไปเกิดบนชั้นดาวดึงส์นู่นเนี่ยเห็นไหม สุดสูสังและพระเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา นั้นทำบุญเราตั้งใจทำ ขอให้ตั้งใจ โยมบอกอ่านหนังสือไม่เป็น ถ้าทำบุญก็ไม่ต้องอ่านหนังสือนี่ ฟังเอาดูเอา นะ ทำจิตให้เลื่อมใส ไม่รู้หนังสือก็ทำบุญได้ เห็นไหมไม่ต้องรู้หนังสือโอ้ยก็บอกว่าสวดมนต์ไม่ได้ ถ้ารักษาศีลก็ไม่ต้องสวดมนต์นี่ นะ เห็นไหม ไม่รู้หนังสือก็รักษาศีลได้ ไม่รู้หนังสือก็ฟังได้ ไม่รู้หนังสือก็ดูได้ เห็นไหมก็ยิ่งบอกสุดสูสังและพระเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เนี่ยมาถามทุกวัน ศีลคืออะไร สมาธิคืออะไร นะโมแปลว่าอะไร บุญคืออะไร เห็นไหมโยมได้ยินได้ฟังบ่อยๆวันนี้ฟังไม่ได้นะโมแปลว่าอะไรพรุ่งนี้มาฟัง นะไม่ได้ก็ฟังบ่อยๆดิ ตั้งใจฟังวันนี้แหละ ก็จะถามนะโมแปลว่าอะไร นะไม่ต้องอ่านหนังสือเลย เห็นไหม ศีลคืออะไรไม่ต้องไปอ่านหนังสือเลยโยมก็ฟังเอาที่ ศีลคืออะไร รักษาศีลต้องทำยังไง เห็นไหมล่ะ นะโยมบอกว่า โอ้ยดูหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่เป็น ค้างคาวมันอ่านหนังสือเป็นไหมล่ะ มันยังไปเกิดจนชั้นดาวดึงส์นู่น และโยม เป็นมนุษย์อ่ะ นะพูดได้เข้าใจได้ แล้วมันไม่ดีกว่าค้างคาวได้ไง ตั้งใจ นิ่งๆเอาไว้ เงียบๆเอาไว้ สงบเอาไว้ อย่างที่อามาบอก นิ่งให้เป็น เงียบให้เป็นสงบให้เป็น ไม่ใช่หมาก็คุยกันเจี้ยวแล้วมันจะไปได้ลายพระคุยก็ไม่ฟังพูดก็ไม่ฟัง เหมือนกับไปงานศพอ่ะ คุยกันไปพระก็สวดไปโยมก็แทะเม็ดแตงไป บางทีก็พนมมือด้วยบางคนก็ไม่พนมมือ นะพระสวดก็สวดไป ยิ่งในเมืองนี่ก็สวดในห้องแอร์โยมก็ไปนั่งข้างนอก อย่าคุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวกินข้าวต้มแล้ว แล้วก็กลับบ้านแค่นั้นแหละ ไปเป็นเกียรติกับ งานหน่อย โยมก็คิดแค่นี้เอง ไม่ได้ไปตั้งใจฟังนี่พระสวดกุศลธรรมากุศลธรรมา ฟังไปบ่อยๆไปบ่อยๆว่าพระก็จะมีแต่ทำมาทำมาแต่นั้นไม่ทำไปนะที ไอ้โยมทำมาทำมาโอ้ย ฟังอยู่แค่นี้อ่ะอย่า ทำมาอะไรก็ทำมา เห็นไหม โยมฟัง นี่ไปค่อนขอดพระอีก เอ้ย เนี่ยที่บวชพระแล้วก็ นะ กลางคืนก็สวด เดี๋ยวก็ไปฉันอีกแล้ว เดี๋ยวไปนู่นอีกแล้ว นะทั้งวัน กลางคืนก็สวด ยิ่งในเมืองทันที เดี๋ยวอีกแล้วอีกรอบนึงอีกแล้ว นะ เดี๋ยวก็ แซวพระอีก เห็นไหม งั้นไม่บางทีบุญมันจะเกิดกับบุญไม่เกิด งั้นมาอย่างนี้โยมตั้งใจอ่ะ นิ่งให้เป็น เงียบให้เป็นสงบให้เป็น อ่านหนังสือไม่เป็นก็นั่งเฉยๆอ่านหนังสือเป็นโยมก็เดี๋ยวสวดมนต์โยมก็อ่านที่ ตั้งใจอ่านฟังบ่อยๆถามปัญหาบ้าง นะตอบได้ก็ตอบ นะตอบไม่ได้ก็นั่งฟัง บ่อยๆเนี่ยมันก็ได้เอง โดยเฉพาะนะโมเนี่ยแปลว่าความนอบน้อมเนี่ย ทำไมโยมจะทำไม่ได้ ตั้งใจหน่อย